เอาเลยครับผมก็สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมนะก็วันนี้ก็คือจะเป็นวันที่มีการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะมีของใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็คือมันยังอ่ายังเข้าไม่ได้อยู่นะครับวันนี้ก็คือเป็นคลิปตอนที่ผมอยู่อ่าเป็นเซิร์ฟ advance นั่นเองนะคุณผู้ชมถ้าแบบผมลงคลิปนี้ไปก็คงจะเปิดได้เข้าได้พอดีแล้วนะครับแล้วก็คลิปวันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วนะครับนะก็คือผมจะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับเรียกว่ากิจกรรมใหม่หรือเปล่านะครับนะก็คือจะเป็นอ่าเหมือนแบบเซตใหม่นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือ FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับแล้วก็คือจะเป็นซีรีส์ซีรีส์หนึ่งนั่นเองนะคุณผู้ชมก็บอกเลยว่าแต่ละชุดในแต่ละคอลเลกชันเนี่ยโคตรเท่นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะบอกเลยว่า ห้ามพลาดต้องเสียตังค์กันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็บอกเลยว่าต้องเปย์แน่นอนเลยถ้าใครเห็นเนี่ยโคตรสวยเออเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเวอร์ไปนะครับนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูพร้อมกันเลยนะครับนะเออก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่จะเข้ามานะครับหลังจากเปิด patch นะครับนะว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมอ่าอย่างแรกที่จะเข้ามาก็คือจะเป็นอ่า pre-order ซีซั่นสูงใหม่นั่นเองนะครับนะซูชิมหาภัยเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมกันนะครับ นี่ก็คือจะเป็นร้านขายซูชิแห่งหนึ่งนั่นเองแล้วก็จะมีลูกค้ามานั่งสั่งอ่าซูชินั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมอ่า เป็นไงนี่ อ่าสั่งเมนูนะเออจะมีการชี้เมนู แล้วก็อ่าทางด้านของพ่อค้าก็ ไปหาวัตถุดิบนะคุณผู้ชมอ่านี่มีการหาวัตถุดิบ เออ <laughs> ก็เจอปลาตัวเล็กนะครับผมนะเออก็ไม่รู้จะทำอะไรได้หรือเปล่าตัวแค่นี้นะครับผมนะเออ ใช่มียิ้มมียิ้มก็คือเขาเห็นเป็นปลาปลากระเป้านั่นเองนะคุณผู้ชม <laughs> มีส่งยิ้มนะครับผมนี่ อือหือ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมอือหือ <laughs> ยืนงงเลยนะครับผมนะอืม อ่าให้ลูกค้ากินแล้วลูกค้าก็แบบเอองงงอยู่ไม่กล้ากินนะครับมือสั่นนะครับนะปุ๊บโอ้โหระเบิดนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลสำหรับการ pre-order สำหรับซีซั่นสูงซีซั่นใหม่ซูชิเมเนตนั่นเองหรือว่าซูชิมหาภัยนั่นเองนะครับวันนี้ก็ของรางวัลสำหรับคนที่จอง pre-order เนี่ยก็จะรับไปเลยเป็นหน้ากากเรียวรินั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เป็นเหมือนหน้ากากยักษ์อะไรประมาณนี้เลยนะครับนะก็คือได้รับไปเลยห้าสิบขั้นด้วยนะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงไปเลยนะครับสำหรับคนที่จอง pre-order นะครับก็จะได้รับในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับนะก็สามารถจอง pre-order ได้แต่วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับ มาดูกันที่อัปเดตต่อมากันเลยก็แล้วกันมาดูวิดีโอพร้อมกันเลยนะครับผมนี่อ่า FreeFire แล้วก็จะมีเงามืดอ่ามีลูกบอลติดไฟนะครับ New Character หรือว่าตัวละครใหม่นั่นเองนะคุณผู้ชม อืมเห็นแวบๆกันมาแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ ลูกูเอต้านั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นตัวละครใหม่อ่านี่ อืมโคตรจะเท่นะครับผมนี่ อืมอืม โอ้หลบกระสุนได้แบบ <laughs> เท่เกินนะครับผมนะ โคตรสุดนะครับผมนี่อ่า ตุ่มโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะ อืม โคตรเท่คุณผู้ชม อ่านี่เลยนะครับผมนะตัวละครใหม่ลูโกเอต้านักเตะดาวรุ่งหนุ่มพลังแฮตทริกนั่นเองอ่ะยิ่ง kill เยอะ เอช พี ยิ่งเพิ่มนั่นเองนะครับนะก็สามารถพบกับเขาได้ในตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับนะระยะเวลาวางจำหน่ายเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมจนถึง ห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ มาดูกันที่อัปเดตต่อไปเลยก็คือจะเป็น skin ปืนใหม่นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็น skin ปืนอะไรนะครับวันนี้อือ อ่านี่ก็คือจะเป็น skin ปืนกรอซ่านั่นเองนะครับนะ skin ใหม่กรอซ่าลิงซ่าล่าถล่มเมืองนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็คือตัวนี้เพิ่มความแม่นยำถึงสองหน่วยแล้วก็เพิ่ม damage อีกหนึ่งหน่วยแล้วก็ลดความเร็ว reload ไปหนึ่งหน่วยนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ระยะเวลาวางจำหน่ายก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมกันเลยนะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าลายเนี่ยโคตรเท่เลยนะคุณผู้ชมก็ไม่จัดก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับของมันต้องมีนะครับผม เอาเลยครับผมก็ได้เวลาที่เราจะพาไปดูเป็นของใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูความคืบหน้าของการโจรกรรมของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตอนนี้นะใกล้จะเปิดหรือยังสำหรับตู้เซฟลับนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยโอเคนะครับผมตอนนี้ก็คือผมอยู่ในหน้าของการโจรกรรมครั้งใหม่เองจะหมดในเวลาอีกสามสิบห้าวินั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารุ้นพร้อมกันดีกว่าว่าเมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับตู้เซฟตัวนี้มันจะระเบิดออกมาเป็นอะไรนะครับนะเออก็คือจะเป็นการโจรกรรมครั้งใหม่เองอ่ะตัวนี้ก็คือรหัสผ่านอะไรเนี่ยเจ็ดหกหกเจ็ดหกแปดแปดศูนย์นะครับผมนะอีกสิบเก้าวิสิบแปดวิสิบเจ็ดวิสิบหกวิสิบห้าสิบสี่สิบสามอุ้ยคุณผู้ชมผมลุ้นมากๆเลยสิบเอ็ดสิบเก้าแปดแล้วก็เจ็ด หกครับผมห้า สี่ สามสองหนึ่ง ตุ้มเป็นอะไรเป็นอะไรมันเป็นวิดีโอนะคุณผู้ชมนี่ปฏิบัติการลับเกาะสวรรค์ FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับนะเริ่มแผนการปล้นกันยายนนี้เดี๋ยวเราดูวิดีโอพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมนะอืม อ่าโอ้ โอ้โห เป็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชม คุณพร้อมไหมนะ อ่าแล้วก็จะมีแบบอ่าเหมือนแบบโจรนั่นเองนะคุณผู้ชมกันกับการปล้นครั้งประวัติศาสตร์นั่นเองนะคุณผู้ชมอ่าแล้วก็จะมีการต่อสู้รบกันนะครับผมโอ้โห ปฏิบัติการลับเกาะสวรรค์นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่อ่า โอ้โคตรเท่นะคุณผู้ชม FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกนั่นเอง เริ่มแผนการปล้นกันยายนนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นการร่วมมือของ FreeFire กับเป็นซีรีส์ของทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะคุณผู้ชมก็คืออะไรเนี่ย Money Heist หรือเปล่าแต่ผมก็ถ้าใครได้ดูได้ติดตามนะครับก็จะรู้จักดีเลยก็คือน่าจะเป็นแบบซีรีส์ที่น่าติดตามอีกซีรีส์หนึ่งเลยนะครับนะก็คิดว่าน่าจะโคตรมันไปเลย แต่ผมไม่เคยได้ดูนะครับนะเดี๋ยวใครได้เคยได้ดูแล้วก็รู้จักสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับนะอื้อหือบอกเลยว่าชุดโคตรเท่นะครับแล้วก็คล้ายๆกับชุดจารชนที่เคยมีนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็นทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เข้ามาปล้นแล้วนะครับผมนะนี่ก็เข้ามาใน Free Fire ของเราแล้วนะครับแล้วก็จะมาในเดือนกันยายนนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็คงจะอดใจรอไม่ไหวแล้วในเดือนกันยายนโอ้โหก็ผมว่าผมจะพาไปดูกันเลยก็แล้วกันนะครับนะเออว่าจะมีของอะไรเข้ามาบ้างนะครับก็บอกว่าเอาให้ดูแค่คร่าวๆนะครับนะบางอย่างอาจจะมาไม่ครบนะครับแล้วก็บางอย่างอาจจะผิดพลาดอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะก็บอกเลยต้องจัดแล้วนะครับเตรียมเงินเตรียมตังค์ไว้เลยกันยายนนี้นะครับนะ FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปแรกเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Free Fire Data Miner นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าจะมีเคลลี่แล้วก็จะมีผู้ชายอีกสามคนเนี่ยก็คือจะเป็นอ่ามาปล้นนั่นเองนะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเงินกองอยู่เต็มเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นน่าจะเป็นอ่าตัวกดเข้าเกมอะไรประมาณนี้เลยนะครับนะโคตรจะเท่บอกเลยอลังการมากๆเลยนะครับผม มาดูกันที่รูปต่อมาเลยก็คือจะเป็นหน้าเกาะรอใหม่นั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่หน้าล็อบบี้ใหม่นั่นเองนะครับนี่ก็คือหน้าล็อบบี้ใหม่ตัวนี้ก็คือจะเข้ามาในเดือนกันยายนนะไม่ใช่เข้ามาวันนี้หรือว่าหลังอัปเดต patch นี้นะครับแล้วก็จะน่าจะเป็นเดือนกันยายนนะครับแล้วก็คือโคตรสวยเลยนี่ก็จะแบบแนวโจรกรรมอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะสวยหรือเปล่าอ่าถ้าใครว่าสวยหรือไม่สวยหรือยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับแล้ว skin ice wall ใหม่นั่นเองนะครับผมมาอีกแล้วนะครับ skin ice wall หมดตังค์อีกแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าแบบตัวเกาะคนก่อการร้ายแบบนี้เลยนะครับนะก็ผมดูแล้วมันก็ คิดว่าสวยไหมมันก็งั้นๆนะครับผมคิดว่าในความคิดส่วนตัวของผมนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรลายแบบหรูหราอะไรเลยก็มีแค่หน้าเฉยๆเออก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับแต่ก็ใครคิดว่าสวยหรือไม่สวยก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมต่อมาเลยก็คือจะมี skin รถเหมือนกันเลยนะครับนะโอ้โหรถกระบะเริ่มมาแล้วนะครับนะ skin รถกระบะมาแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นลายอ่าทรชนนั่นเองนะครับวันนี้อ่าก็สวยไหมหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้อ่าเป็นของใหม่นั่นเอง อ่าต่อไปกันเลยดีกว่าโอ้โหมี skin ปืนมาด้วยนะครับวันนี้ก็มีเป็น พี เก้าสิบ ด้วยแล้วก็จะเป็นอ่า เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ด้วยนะครับแล้วก็จะมี skin กระทะด้วยนะครับผมเนี่ยโอ้โหที่จะจัดเลยนะครับนะต่อมาเลยก็คือจะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะคุณผู้ชมมี skin กระเป๋ามาสอง skin เลยนะครับนะอันแรกก็คือจะเป็นกระเป๋าแบบธรรมดาอันที่สองก็คือจะเป็นกระเป๋าโคตรเท่เลยนะครับผมนี่ ต่อมาก็คือจะเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นชุดทรชนนั่นเองนี่อ๋อก็แบบเหมือนชุดแบบอ่าคนแฮกเกอร์อะไรประมาณนี้เลยหน้าตานะคุณผู้ชมเออใส่หน้ากากอะไรประมาณนี้เลย ต่อมาก็คือจะเป็น skin สัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองถึงสาม skin เลยนะครับวันนี้โอ้โหน่ารักจัดๆเลยนะครับผมนะเอ้ยน่ารักจริงๆนะคุณผู้ชมอ่าต่อเนื่องกันที่ต่อไปเลยก็คือจะเป็นอ่าเป็นการ์ดนั่นเองเขาเรียกว่าอะไรเป็นบัตรตั๋วสุ่ม skin ปืนหรือเปล่าเออเป็นตัวสุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นแบบ special นั่นเองนะคุณผู้ชมก็แทนแบบอ่าตัว Diamond Royale ธรรมดาในแค่ช่วงนั้นเท่านั้นนะครับนะเออก็โคตรสวยไปเลยนะครับผมนี่โอเคผมก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะก็อย่าลืมเลยก็คือกิจกรรมตัวนี้ทรชนคนปล้นโลกเนี่ยมันจะมาในเดือนกันยายนนะครับนะอันนี้ก็คือผมจะมาบอกข่าวสารล่วงหน้าไว้เฉยๆนะครับมันยังไม่เข้ามาในตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คือเปิดเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเออสามารถเข้ามาเล่นเข้ามาดูอะไรได้แล้วนะครับนี่อ่ะก็ลองไปเล่นกันดูก็ลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับบ๊ายบายครับ
Stronger.